นี่นะคะจะใส่น้ำตาลไปหน่อยนะ นี่เสร็จแล้วก็ใส่ อ่าเสร็จแล้วก็ตักช้อนนึงค่ะใส่ไปเลยนะคะ แล้วเราก็ทำการเขย่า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 อ้านี่เลย อืม ทำการเขย่านะคะ หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆมันก็จะกัด หมุนไปเรื่อยๆนะคะ แม่ถ่ายเหรอ หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็ทำการหยุด แล้วเราก็ใส่เกลือไปเล็กน้อย เสร็จแล้วก็เขย่าอีกค่ะ ลูกค้าจะเอาอะไรดีคะเอ่มถ้าจะเอารสมะพร้าวก็ต้องใส่มะพร้าวไปสักกระปุกนึงค่ะ ถ้าเอาเยอะๆนะ ใส่ไปกระปุกนึงแล้วก็ทำการปิดฝาเหมือนเดิมแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า ใส่กะทิสักเล็กน้อย แล้วก็ปิดฝา เขย่าเหมือนเดิมค่ะเขย่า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  แล้วก็เปิดฝามันค่ะ เราก็จะเห็นเป็นเนื้อครีมขาวๆนะคะ เราจะทำให้ลูกค้าแปลกใจโดยใส่สีฟ้าๆหน่อยค่ะ เก็บเขียวนิดนึง แล้วก็เก็บปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่า เขย่าต่อไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะออกมาเป็นสีม่วงๆอ่อนๆค่ะ มันก็จะเขย่ายากหน่อยนะคะตรงเนี้ย มันมันจะเหมือนมีเด็กมีเด็กอยู่ข้างในอะค่ะ ระวังหน่อยนะคะ เผื่อมีเด็กเข้าไปจริงๆค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าอีกนะคะ <laughs> เจ้าเนื้อลิงกินไม่รอด <laughs> เอาละ เอ็น เอ แล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็เปิด เอ็น เอ หน่อยค่ะ เอ็น เอ ก็ใส่ที่ยกนั่นแหละ แล้วก็เปิดฝา เฮ้ยเด็กนี่วาเด็กที่ไหนเนี่ย เด็กที่ไหนเนี่ย อืมนั่งตรงนี้ เออ เออเอ้ย ฮะฮะฮะ นอนนะปิดฝาแล้วก็เขย่า ใส่ส้มอีกนิดค่ะเพื่อเพิ่มสีม่วงแล้วก็ใส่สีม่วงอีกสักหยดค่ะ ติ้ง คือดือคือดือคือดือ